Uh, one thing about music, when it hits you, feel no pain. And I swear I got this shit that make these bitches go insane. So they tell me that they love me, I know better than that. It's just game, it's just what comes with the fame. And I'm ready for that, I'm just saying, but I really can't complain. Everything is kosher.
ก็โอ้โห หล่อเว้ย
ไงพอได้ไหม
ตอนนี้นะครับเราได้มาชมกับรถอีกหนึ่งผลงานสับสำหรับสาขากระทุ่มแบน
ใช่
นี่คันนี้อ่ะเท้าความก่อนครับคันนี้เริ่มต้นมาจากรถรุ่นไหนและทำอะไรบ้าง
ก็คันนี้นะครับเริ่มต้นมาจาก Tiger ศูนย์สาม เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน นะครับต่อไปนี้ให้เรียกเขาว่าเจ้าลาเต้น้อย
คันนี้นะครับมันจะเป็นโปรเจกต์จากการที่เราเริ่มต้นในการทำนะครับเอ่อเราได้คอนเซปต์มาให้มันเป็นอารมณ์แนวออสซี่นะครับในรายละเอียดแต่ละอย่างของแต่งนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้อาจจะเริ่มต้นให้ฟังหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างอย่างที่เรามองเห็น
อ่ะเอาตามที่มองเห็นเลยก่อนเลยนะครับเริ่มต้นจากหน้ากระจังเนี่ยเราพ่นสีได้นะครับเราพ่นสีได้จากโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าตาลึก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนโคมข้างในใหม่นะครับในส่วนกันชนนะครับทั้งหมดเนี้ยเราจัดเซตให้ได้แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็
เห็นเห็นเสน่ห์เสน่ห์กับ
เสน่ห์โอ้โหผมมองว่าเสน่ห์มากเลยลมดำ
อ่าลมดำตัวนี้แล้วก็กระจกมองมุมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
นะ อ่ะกระจกมองมุม
ในราคารับได้ในราคาไม่แพงอ่า
ในราคารับได้ในราคาที่มองแล้วหล่อ
อ่า
อ่า
แล้วก็ชุดนี้ครับจะเป็นชุดเราอุดโป่ง
ถูกต้องครับเราใช้การเอาบางคนเดิมมาอุด
ต้องบอกว่าเท้าความจากวันนั้นจากวันแรกที่เราไปเห็นในอู่
ใช่ อ่า
ล้อเดิมเนี่ยสภาพเนี่ยรับไม่ได้เลยครับ
ดูไม่ได้เลย
ขึ้นให้ดูหน่อยนะครับว่าวันนั้นอ่ะโหมันแต่รวมจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้มีการใส่ล้อใส่ยางใส่หัวเตียงตัดดำ
โอ้ ทุกอย่าง
มันถึงว่าเป็นอารมณ์ว่าเขาที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน mix and match อ่ะ
ใช่ครับ
ถือว่าโอเคเลย
คือถ้าทำรถทำรถแบบนี้นะผมมองว่าอะไรอะไรที่มันเก่าอะไรที่มันเปลี่ยนได้ง่ายๆครับเปลี่ยนไปเลย
อ่า อ่า
คิวรีดน้ำยางขอบหลังคายางขอบกระจกเนี้ยครับ
คันนี้ก็เปลี่ยนนะ
ในเมื่อมีการถอดแล้วอะเปลี่ยนไปเลย
อ
อ่าเพราะว่ามันเสื่อมสภาพแล้ว
ื ม อ่า
นะครับเปลี่ยนไปเลยมันก็สวยเลยนะครับ
อันนี้
อย่างอย่างเงี้ยอย่างหัวเตียงใช่ไหมฮะมันก็เป็นออสซี่ในสไตล์เริ่มต้น
อืม
งบไม่ได้สูงมากและออกการออกมาเนียนนะ
ครับ คุยที่ผายเลยว่าเนียน
ผมมองว่างานมันออกมาเนียนไม่ต้องมานั่งโป๊ะอะไม่ต้องมานั่งมานั่งโป๊หนาๆบางๆครับ
ครับอืม ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่คันนี้จริงๆว่าภายนอกเนี่ยเราจะเป็นสไตล์ออสซี่แต่ต้องบอกว่าในรถไทเกอร์นะครับจุดอ่อนของรถเขาเนี่ยก็คือภายใน
ครับ
อยากจะมาให้ดูภายในหน่อยคันนี้ทำเป็น step ไหนบ้าง
จัดไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ
เฮ้ยคันนี้เป็นเบาะผ้าเหรอ
คันนี้จริงๆเดิมๆอ่ะเอ่อตัว สามพัน มันเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว นะครับ
อ่า
แต่เราก็จัดเบาะผ้าให้มันเหมือนออสซี่มากที่สุด
เฮ้ยแต่สีมันค่อนข้างจะเข้ากันเลยนะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ มันมีเข็บแดงน้ำตาลเพื่อให้เข้ากับชุดคอนโซลนี้
อื
นะครับ ชุดคอนโซลชุดอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันโอเค
ม
ไม่ใช่แค่เบาะอย่างเดียวนะครับ เรามีการทำแผงประตูด้วย เพราะยังไงในช่วงขึ้นลงเนี่ย มันมันมันค่อนข้างเสื่อมสภาพอยู่แล้ว เราเปลี่ยนที่ให้มันสวยไปเลยดีกว่า
จริงๆต้องบอกว่ามันแมทดีนะแล้วไอ้ลายเบาะเนี่ยที่เขาเรียกลายขนมปังเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกขนมปังใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม
ใช่เขาเรียกจริงๆนะมันเป็นขนมมันเป็นลายขนมปังนะมันเป็นปอนๆใช่ไหม
ปอนปอนปอนอ๋อ
อ่า แล้วอีกอย่างคนนั่งสบาย
เออ
มันนั่งสบายกว่าเบาะหนัง
ยิ่ง ต้องบอกก่อนว่าปัญหาของไทเกอร์คือเบาะค่อนข้างจะสั้น
มันสั้น
คราวนี้เวลานั่งสำหรับเบาะหนังเนี่ยมันจะไหล
อ่า
เราก็เลยทำเป็นเบาะผ้า
ใช่ครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมหมดเนี่ย
เฮ้ยก็ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ
ใช่ครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมหมด เนียนหมด
อืม ก็อ้าว ไม่อยากพูดอะไรเยอะ อันนี้ เขาเรียกว่าสาขาเด็ก สาขากระทุ่มแบนเขาหัดทำก็เลยให้เขามาอวดให้ชมหน่อยว่าในสไตล์สไตล์ออสซี่ที่เขาทำมาเนี่ยอันเนี้ยอาจจะใช้ระยะเวลาเบื้องต้นในการทำเนี่ยกำหนดให้หน่อยได้ไหมประมาณ กี่วัน
ถ้าเอาแบบนี้เลย แบบรถจอดเข้ามาทำเลย พร้อมเบิกอะไหล่เลย ไม่น่าเกินเดือน นะครับ
ก็
ไม่น่าเกินเดือน
สำหรับ สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจในการทำนะฮะก็เราบอกว่าคันนี้รถเราเป็นต้นแบบเป็นทางเลือกให้ลูกค้าดูแล้วกัน
ใช่ ใช่ครับเป็นทางเลือก
อาจจะเป็นรถที่ขับเล่นด้วยขับเที่ยวด้วยก็อาจจะได้ชมกันบ่อยๆนี้แล้วกันนะ
ใช่ครับ
ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามผลงาน รถทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รถไทเกอร์นู่นนี่นั่นจนทุกแบรนด์นะครับเราก็รับทำหมดนะครับในสไตล์ที่ลูกค้าต้องการ
ใช่
นะครับฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อย
เอาถ้าเบอร์โทรสาขาผมก็ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ หนึ่ง หก ห้า ห้า หก นะครับ
สาขาที่ไหนครับ
สาขากระทุ่มแบนครับ
อ่าขอเพจหน่อย
อ่า เพจนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ทางนี้ นี่
อืม
นะครับ ล้อยางติดต่อเราก็ได้ เราก็โคกันได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าบอกว่ามาแล้วเดี๋ยวกลัวแบบเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คไม่ได้ เราติดต่อเราทำให้ได้ ช่วงล่างเราก็ทำได้
ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่ สนใจในการทำรถแต่งรถนะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะครับ สำหรับพี่เสือลาเต้คันนี้ได้เสร็จสมบูรณ์แบบสัก
เรียบร้อย
สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ใน step นี้แล้วกัน
อ่า
แล้วอาจจะมีของแต่งเรื่อยๆก็ฝากติดตามชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ เจ เอฟ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ